กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฮปปี้การเกษตรที่เคารพรักทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่ห่างหายจากหน้าจอไปโดนค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวรัดกับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งแปลงหอมสยามค่ะพี่น้องค่ะแปลงนี้หน้าดำเด้อค่ะเด้ออ่าเพิ่งดำไปเสร็จเมื่อวันที่สามสิงหาค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวรัดสิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเบิ่งไกลๆค่ะว่าลักษณะของต้นเพิ่นการแตกกอเป็นจังใดค่ะพี่น้องน้ำหลายหลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวรัดสิพาลงไปเบิ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ต้นข้าวหอมสยามข้าวเจ้าต้นเตี้ยสายพันธุ์ใหม่ของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ แปลงนี้สาวรัดดำเอาเด้อค่ะเด้อ ประมาณแปลงนี้สามไร่ค่ะพี่น้องพุ่นละยาวบู๊ยลงไปพุ่นละค่ะพี่น้อง แปลงนี้ก็สามไร่คือกันค่ะพี่น้องดำเอาค่ะ หน้านี่เป็นหน้าท่ามเด้อค่ะพี่น้อง สาวรัดดำเอา กับไส้ก้าบ่หลายดอกค่ะ ประมาณสามสี่กีบค่ะพี่น้องเบิ่งเพิ่นแตกกอพุ่นนะคะ ฝนตกบ่หยุดจักเที่ยพี่น้องน้ำก็หลายเติบอยู่พุ่นนะคะ ทั้งแตกก่อค่ะพี่น้อง ป้าด สิบ่เป็นสิบยี่สิบก่ออยู่ติพี่น้องพุ่นนะสิบยี่สิบกีบอยู่ติค่ะ แตกก่อ นี่ค่ะพี่น้องบ่ดำ บ่ดำที่ปันไดค่ะดำสีต้นห่างๆในจักหน่อย แปลงนี้นะคะพี่น้องเพิ่งดำเสร็จไป เมื่อวันที่ประมาณวันที่สองสิงหาค่ะ หลังจากนั้นสาวเราก็เอาปุ๋ยมาอ้อยค่ะปุ๋ยแตกรากแตกกอมาใส่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหลังจากว่านปุ๋ยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องผลประกอบการออกมาก็เขียวขจีเลยค่ะ หน้าดำบ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายค่ะพี่น้อง อ่าสอง แปลงนี่สามไร่ก็ใส่สอบเคิงค่ะพี่น้อง ค่ะหอมสยามของเฮาเป็นข้าวเจ้าต้นเตี้ยค่ะพี่น้อง ส่วนลักษณะประจำพันธุ์ของหอมสยาม อ่าก็มีส่วนสูงประมาณ เก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรค่ะพี่น้องค่ะเป็นข้าวเจ้า หน้าปีสายพันธุ์ใหม่เด้อค่ะเด้อ เป็นข้าวไว้แสงค่ะพี่น้อง เป็นข้าวเจ้าหน้าปีต้นเตี้ยเฮานี่แหละค่ะ เพิ่นว่าได้ผลผลิตหลายกว่ามะลิร้อยห้าค่ะพี่น้องสาวเราก็เลยลองเอามา ดำมาเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ เฮ็ดที่ปีกายนี่ก็ได้ผลปรากฏว่าผลผลิตออกมาก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องเป็นที่น่าพอใจ ปีนี้สาวเราก็เลยลงแปลง หน้าดำ หกไร่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะงามอัศจรรย์บ่มีพันธุ์ข้าวปนแม้แต่ห่วงเดียวค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นหน้าดำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะเด้อนี่พี่น้องหอมสยามของเฮาค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะหอมสยามแปลงหน้าดำของเฮาค่ะพี่น้องสองแปลงนี้ใส่แรงงานคนดำเด้อค่ะเด้อพี่น้อง พุ่นนะคะโอ้ยงามสวยอัศจรรย์เลยค่ะ เดี๋ยวเกษตรกรบางท่านว่าท้ายเอาแต่หม่องงามๆบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง มันงามเบ้อสุหม่องพุ่นละค่ะสาวเราก็เลยขึ้นเทิงคันแท่มา มาย่างกลางคันแท่สองฝากฟังนี่แหละค่ะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพร้อมกันเด้อค่ะ นี่ค่ะไม่มีเมล็ดข้าวปนเลยนะคะ ข้าวแฮปปี้การเกษตรของเฮา ผลิตจากข้าวนาดำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องค่ะ จ้างคนดำค่ะพี่น้อง งามหลายพุ่นละค่ะตกกล้าดำเองโอ้ยพี่น้องงามหลายค่ะ พาพี่น้องย่างกลางคันแท่เบิ้งค่ะ ตั้งแต่หัวหน้าลงไปพูนละค่ะพี่น้องต้นไม้ใหญ่ๆพุ่นละค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นฝั่งซ้ายค่ะพี่น้องอุ้ยเขียวเอเล่อยู่พี่น้องเอ้ยไปแต่อ่อนซ้อนแห้งค่ะ หอมสยามข้าวเจ้าต้นเตี้ยของเราค่ะพี่น้องพุ่นนะอุ้ย แต่สะอ่อนเขาเลยค่ะ